เอาเพลงมา
ไม่รู้ว่าทุกอย่าง
ที่สุด
มัน มันต่ำไปว่าจะเอาเป็นคีย์ C ค่ะ
แปลกใจ
C บวกหนึ่งค่ะ
ฮะ
C บวกหนึ่งคืออะไร
คืออะไร C บวกหนึ่ง
การเวลา
มันมีไหมคะ C sharp อะ
ไม่อาจหมุนหัวใจ
นี่เหรอ
ไปจากเธอ
ตกใจไม่รู้ว่าทุกอย่าง
คงเป็นไปไม่ได้
ระหว่างเราสองคน
ใจ
เปลี่ยนไปเมื่อไร
ผูกพันมีแต่เธอ
สูงสุดอยู่ไหนลูก
แม้จะนอนและฝัน
เสียงหัวใจ
เสียงว่ามันขึ้นไปอีก octave หนึ่งค่ะ
เสียงหัวใจ มันดังบอกฉัน
C sharp
เสียงหัวใจ
พุ่งดีนะ
เสียง
<laughs>
เสียงรถด่วนขบวนสุดท้าย เอ๊ะใช่เหรอ
ใช่เหรอ อ้าว
โอ้ยขอโทษค่ะครู
โทษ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 
มันสักอันนะคะแถวนี้
อ้าวเป็นไหนละเนื้อ
อ๋อเดิม
แล้วเพลงนั้นตอนตอน เข้าไมค์เต็มๆตกใจตัวเองเหมือนกันใช่ไหม ดูอยู่บ้านแบบอุ้ย
ระหว่างเราสองคนอันนี้สูงไปใช่ไหม
สูงไปค่ะอันนี้เป็นคีย์ G ใช่ไหมคะ
เออไม่ได้ถ้าอย่างเงี้ย
เออ
มันเป็นเป็นคีย์ C C sharp
อย่างนั้นเปลี่ยนเลยเปิดไม่ได้
ไม่รู้ว่าทุกอย่าง ระหว่างเราสองคนเปลี่ยนไปเมื่อไร แต่รู้ว่ากลายเป็นความสุขที่เข้ามา อยู่แทนความเหงา ในหัวใจ เมื่อก่อนฉันยังเคยค้นหาคำตอบว่าจะมีบางคนเกิดมาเพื่อฉันไหม แล้วก็ได้เข้าใจ วันนี้เมื่อฉันมีเธอ
โอ้ทำไมเราไม่มีเนื้อเพลงนี้
เสียงหัวใจมันดังบอก
แฟลต
เต็มที่ได้ไหม
ฉัน
เต็มหน่อยดิ
เสียงหัวใจ มันดังบอกฉันว่าเธอคือคนนั้นที่เคยตามหา
เออ
มาสามรอบไหวไหมลูก
รักที่ฉัน
เนี่ย มันมาสามที
อืม
ไหวไหม
เสียงหัวใจ
ได้ค่ะ
ได้นะ
ค่ะได้ค่ะ
ใช้แรงเยอะหน่อยนะ
ค่ะ
เสียงหัวใจ
ก็เปิดปากอีกเปิดอีกเนี่ยมันเหมือนมัน
เสียงหัวใจ
มันอั้นอยู่อะ
เสียง เสียง
แม่ไม่เถอะเปิดอ่ะป้าปากกว้าง
เออ
เสียง
แฟลต
เสียงหัวใจ
เสียงเสียงหัว
เสี ยง เสียงหัวใจ
เสียง
เสียง
สามรอบเนี่ย
เสียงใจ
สามครั้งเนี่ย
ลงมาสักครึ่งเสียงแม่
ไหวเหรอ ถ้าลงมา C
เสียงหัวใจ ไม่รู้ว่าทุกอย่าง
แต่ก็ไม่พุ่ง
ระหว่างเราสองคนเปลี่ยนไปเมื่อไร แต่รู้ว่ากลายเป็นความสุขที่เข้ามา อยู่แทนความเหงา ในหัวใจ เมื่อก่อนฉันยังเคยค้นหาคำตอบ ว่าจะมีบางคนเกิดมาเพื่อฉันไหม แล้วก็ได้เข้าใจ วันนี้เมื่อฉันมีเธอ
ไป
เสียงหัวใจมันดังบอกฉันว่าเธอคือคนนั้นที่เคยตามหา รักที่ฉันมี ที่ทนเก็บไว้ มานานเลยรู้ว่า
อืม
วันนี้เจ้าของคือใคร
เปลี่ยนท่อเปลี่ยนอะไรสะดวกไหมกับอันนู้นกับตัวแรกอันไหน work กว่ากัน ช่วงข้างในอ่ะเมื่อกี้คุณดูเหมือนแบบมันยัง
อันนี้มันจะซัดเต็มได้กว่านะ
อันอันไหนอันนี้นะครับ
อันเนี้ย คืออันนู้นมันตึงมากอะ
แต่ตึงแต่รู้สึกฟังแล้วเหมือนอันนู้นมันจะแบบ
แต่มันพุ่งไง
มันพุ่งพุ่ง
ข้างหน้ามันพุ่งอะแต่ตรงนั้นน่ะมันจะตายเอานะพุ่งอะ
อืม อืม
เสียงหัวใจ เสียงหัวใจ เสียงหัวใจ
อ่ะ
เสี
อ่ะ
ยง
อ่ะตัวนะอ่ะ
เสียงหัวใจ
แป๊บนึง
เสี
อ่ะ
ยง
อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งรีบปิด
อย่าเพิ่งไม่ปิด
รีบปิดค่ะ
เสียงหัวใจ
เอางองูมาด้วยลูก
เอาก็ไปเลย
เสียงหัวใจ
เออ
มันดังบอกฉันว่าเธอ
โอ้พุ่งดีอะ
แล้วมาอีกมันหลายรอบอะ
คือคนนั้น
แต่มันหลายรอบ
ที่เคยตาม
ชีวิต
รักที่ฉันมี
รักที่ฉันมี
มันมาเยอะมากอะโน้ตเนี้ย
ที่ทน
มีเสียงรัก
รักรัก
ยาก
ยากอ่ะ
เออครูว่า
มันช่วงเชื่อมพอดีด้วยนะ
ค่ะมันเป็นช่วงเสียงมิกอะค่ะ
เออ อ่ะ ครูว่าซีดีกว่ามั้ง
มิกอ่ะ ลงมาดีกว่าถ้าอย่างนั้น อย่างนั้นถ้าลงมาหนูต้องเต็มกว่านี้
ค่ะ
ให้มันพุชมากว่านี้เอาเสียง
เอาฮุกสิลูก
เสียงหัวใจ มันดังบอกฉัน
ขึ้นข้างบนหน่อย
ว่าเธอคือคนนั้นที่เคยตามหา
คือคนนั้นเออ ดี
รักที่ฉันมีที่ทนเก็บไว้
ระวังระวัง
มานานเลยรู้ว่า
เลยรู้
วันนี้เจ้าข งคือใคร
อืม
คือเธอ
อะไรอย่างเงี้ยคือเธอถูกไหม
รักที่ฉันมีที่ทนเก็บไว้มานานเลยรู้ว่า
วันนี้เจ้าของ
คือเธอ
เออ ดึงคางเยอะๆเลย
ตอนนี้ตอนนี้เหมือนคอยังไม่เปิดอะค่ะครู
ใช่ไหมใช่ไหม ถ้าจะกดแล้วหน้างุ้มขนาดนั้นแล้วก็
อ่ะลอง no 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 ลูก
อะไร No
No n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 o No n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 o.